นมัสการ พระอธิการพระมหาชัยเวชท่าน เจ้าวาดวัดพุทธคามนิคมด้วยความเคารพอย่างสูง ท่านนายอำเภอเมือง กาฬสินธุ์ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมมีความยินดีและ ขอชื่นชม ในการฝึกอบรมครั้งนี้ ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้ เรื่องของ การแพร่ระบาดยาเสพติดนั้น ค่อนข้างจะแผ่ วงกว้าง และผู้ที่ติดยาเสพติดนั้น ก็มีอายุ น้อยลงน้อยลงตามลำดับ สถิติผู้ที่ถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ดี ทุกๆแห่ง ประมาณ80% ถึง 90% เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น การที่ หน่วยงานภาครัฐ และภาคประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทาง คณะสงฆ์ได้เป็นธุระ จัดให้มีการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ของผู้ที่ติดยาเสพติดนั้น ซึ่งหลักคิดก็คือ คิดว่า ผู้ที่ ติดยาเสพติดนั้นก็คือผู้ป่วยจำเป็นจะต้องได้รับการบำบัดรักษา ซึ่ง เป็นการเปิดโอกาส ให้ทุกคนนั้น ได้กลับตัวปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งสิ้น คำว่าพลังแผ่นดินที่เอายาชนะยาเสพติดนั้น เพราะลำพังแต่เพียง ปู่ย่าตายายพ่อแม่ เรา คงไม่พอ คงจะต้องอาศัย พี่น้องในชุมชนจะรวมพลังกัน ทำให้ค้นหา คนที่เสพและผู้ค้า ออกมาดำเนินการให้มันครบถ้วนกระบวนความ ผมอยากจะกราบเรียนว่า มนุษย์ทุกคนนั้น เราเกิดมา เราเลือกเกิดไม่ได้ครับ เราจะเลือกเกิดอยู่ในพื้นถิ่นใดที่มีอุดมสมบูรณ์หรือจะเลือกเกิดใน คนมีฐานะอย่างไรเราเลือกคนเกิดไม่ได้ แต่เราเมื่อเกิดมาแล้ว เราเลือกได้ครับ เราเลือกที่ทำความดี เราเลือกที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องเราเลือกที่ทำให้ชื่อเสียงให้กับวงตระกูลเพราะว่าคนไทยเรานั้น มีนามสกุลครับไม่ใช่อย่างประเทศเพื่อนบ้านที่เกิดมายังไม่มีการจับระบบงานทะเบียนยังไม่มีนามสกุลเพราะฉะนั้น นามสกุลนี้คือ สืบสานเชื้อสายของวงตระกูลเราครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราเลือกเกิดได้เลือกเกิดไม่ได้เราก็เลือกที่ต้องทำความดีเพื่อที่ชื่อเสียงให้ได้ครับ ประการที่สอง ผมอยากจะกราบเรียนว่า ผู้ที่เข้าการปรับเปลี่ยนในค่ายนี้ทุกคนครับ คนที่ให้ อภัยท่านเสมอ คือพ่อแม่ครับ ไม่มีใครหรอกครับ ที่จะรักท่านและให้โอกาสเท่ากับพ่อแม่ ก่อนที่จะ ถึงวันนี้เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว ผมได้มีโอกาสไปปล่อยตัวนักโทษ ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมพรรษา ครบ ในตั้งแต่วันที่5นะครับ ก็ มีการปล่อยตัว ปรากฏว่า พ่อแม่ ไปรอกันตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่6 โมงครับ ไปรอรับลูก กว่าจะได้ปล่อยตัวทำกระบวนการต่างๆก็10 โมงแต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อนั่นก็คือ เป็นการ รับลูก และถ้าทุกคน เท่าที่ดูสถิติสำหรับคนที่ถูก จองจำอยู่ในเรือนจำ ถามว่าใครไปเยี่ยมมากที่สุด พ่อแม่ครับ จะเห็นได้ว่าคนที่ให้อภัยท่านเสมอนั้นคือพ่อแม่ ประการที่สาม สังคมนี้ พ่อแม่ก็ดี ครูบาอาจารย์ก็ดี พระภิกษุสงฆ์เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายทั้งปวง ให้โอกาสท่านเสมอครับ ที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเบี่ยงเบน ในอดีตที่ผ่านมา และท่านล่ะครับ น้องๆทุกคน ได้เปิดโอกาสให้ตัวเองที่จะเป็นคนดีของสังคมหรือไม่ครับ ผมอยากจะฝากว่า มันมีสุภาษิตบทหนึ่งว่า ลิงที่อยู่ในป่า ลิง ข้างช้างป่า จับมา ฝึกหัด สารพัดฝึกได้ดังใจหมายเกิดเป็นคนเอาดีไม่ได้ก็อายลิง เพราะฉะนั้น เกิดมาเป็นคนแล้วมนุษย์เหล่านั้น เกิดมามีหน้าที่อยู่สองอย่าง ในทางพุทธศาสนาบอกว่า ไม่หาอยู่ก็หากิน เพราะว่าเราจำเป็นจะต้อง มีอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย เราต้องมีเพิงที่พักอาศัย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราต้องคิดว่าสักวันหนึ่ง เราจะต้องมีครอบครัว หรือมีครอบครัวแล้ว เราจะสร้างสถาบันครอบครัวของเราให้เป็นปึกแผ่นอย่างไร คนที่มาเป็น ภรรยาและคนที่จะมาเป็นบุตรเราจะมีอนาคตอย่างไร ตรงนี้ขอฝากข้อคิดไปว่าให้ทุกท่านนั้นได้หวนยึดกลับไปและวางแผนอนาคตชีวิตจากเล็กน้อย ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่มีกระทำความผิด แต่ในโลกนี้เมื่อกระทำความผิดแล้ว ขอให้ตระหนักและรู้ว่าสิ่งที่เรากระทำผิดนั้นจะไม่กลับซ้ำไปอีกครับ การติด ยาเสพติดนั้น มันไม่ใช่เป็นโรคร้าย เหมือนกับโรคมะเร็งหรือโรคเอดส์ ที่เกิดมาแล้วถ้าติดแล้ว โอกาสรักษายากที่จะหาย แต่เรื่องของยาเสพติดเมื่อท่านติดแล้ว มันอยู่ที่จิตใจ และความแข็งแกร่ง ของ จิตวิญญาณของอุดมการณ์ที่เราจะมองไปข้างหน้า ในสังคมปัจจุบันนี้คนที่ติดยาส่วนใหญ่ ประการแรกก็คือผู้ที่ใช้แรงงาน ประการที่สองก็คือในกลุ่มเพื่อน ก็มีการพัฒนาจาก การลองการให้ไปสู่พัฒนาไปสู่การขาย ผมอยากจะฝากข้อคิดไปเล็กๆน้อยๆว่า ขอให้ทุกคน ได้พยายาม เอาอดีตมาเป็นบทเรียนในการวางแผนอนาคต อย่าหวนกลับไป คิดถึงมันอีก เรานั้นชีวิตเรายังอายุแค่นี้ยังจะต้อง รับภาระที่ต้อง ค้ำจุนสร้างประเทศไทยนี้ให้คงอยู่ ด้วยการมีครอบครัวด้วยการมีลูกและเรานั้นเป็นคนที่ เข้มแข็ง และเป็นคนที่ดีของสังคมต่อไป ขอขอบคุณ ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์พระมหาชัยเวชไปด้วยความเคารพยิ่งที่ท่านได้กรุณา ใช้ ให้วัด พุทธคามนิคมแห่งนี้เป็นสถานที่บำบัดยาเสพติดจนเป็นที่ยอมรับของสำนักงานปวส.ภาค 4 แล้วก็สร้างผลงานเป็นที่ปรากฏชัดใครก็ตามครับที่ได้เข้ามาในค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแห่งวัดแห่งนี้แล้ว ส่วนใหญ่ที่ได้ ออกไป หลังจากที่ได้มีการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทั้ง 9 วัน 8 คืนแล้ว ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการปรับตัวกลับใจ นะครับ ไปสู่ในทิศทางที่ดีขึ้น ขอขอบคุณท่านนายอำเภอ เมืองและผู้เกี่ยวข้องทุกคนครับ ที่ได้ให้โอกาสน้องๆ ได้มีโอกาส ที่จะใช้ชีวิต ในสังคมปกติต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วครับ กระผมขอเปิด การฝึกอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ผู้เสพผู้ติด ยาเสพติดของศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดของอำเภอเมืองรุ่นที่ 1 ณ บัดนี้ครับ